อย่าลืมกดติดตามและก็กดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ทางร้านพระบ้านพระบูชา เป็นคลิปเปิดสั่งจอง เหรียญพระพุทธชินราช ศิลาพรมหามงคล หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทวัดโพธิ์ศรีสะอาด สวนสงฆ์แกเปะ จังหวัดกาฬสินธุ์ วัดเก่าของหลวงปู่มหาศิลา พระพุทธชินราช พระพุทธรูปที่ได้รับการยกย่องว่าสวยงามที่สุดในประเทศไทย เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของไทยมาตั้งแต่ยุคสมัยกรุงสุโขทัย พระพุทธชินราช ปัจจุบันสิริรวมอายุ 667 ปี พุทธคุณของพระพุทธชินราช เป็นพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลัง มีพุทธคุณครอบจักรวาลในทุกๆด้าน เช่น ช่วยส่งเสริมความเป็นสิริมงคลแก่ผู้บูชา ช่วยป้องกันคุณไสยภูตผีปีศาจ เวทมนต์คาถา แก้อาถรรพ์ ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข สงบ เจริญ ร่ำรวยด้วยโภคทรัพย์ สามารถปกป้องคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย รอดพ้นจากภัยอันตรายต่างๆทั้งปวงได้เป็นอย่างดี สามารถช่วยในทุกๆเรื่อง แล้วแต่เราจะอธิษฐานขอท่านช่วยสงเคราะห์ วัตถุประสงค์เพื่อสมทบทุนร่วมบูรณะเสนาสนะต่างๆภายในวัดโพธิ์ศรีสะอาด ปัจจุบันนี้เป็นที่ทราบกันดีว่าชื่อเสียงของหลวงปู่มหาศิลานั้นโด่งดังมาก ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ขึ้นแท่นเกจิอันดับหนึ่งของเมืองไทย วัตถุมงคลของท่านเล่นหากันในราคาที่สูงมาก เป็นโอกาสดีที่วัดโพธิ์ศรีสะอาดสวนสงฆ์แกเปะ วัดเก่าของหลวงปู่มหาศิลา ที่ท่านเคยจำพรรษาอยู่ 3 ปีได้จัดสร้างวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลาขึ้นหลายรุ่น จึงทำให้เราได้มีโอกาสบูชาพระของหลวงปู่มหาศิลาในราคาที่ไม่สูงมาก ราคาสามารถจับต้องได้และได้พระแท้พุทธคุณสูงไว้บูชากัน พิธีพุทธาภิเษกปลุกเสก 3 วัน 3 วาระใหญ่ วาระที่ 1 วันพฤหัสบดีที่ 4 กรกฎาคม 2567 หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท วัดพระธาตุหมื่นหินจังหวัดกาฬสินธุ์ หลวงปู่อุดมทรัพย์วัดเวรุวันธรรมรามจังหวัดศรีสะเกษ พระครูสุชาญโพธิคุณ เจ้าวาดวัดโพธิ์ศรีสะอาดนั่งปรกอธิษฐานจิต วัตถุมงคลณธรรมอุทยานจังหวัดกาฬสินธุ์ วาระที่ 2 วันศุกร์ที่ 5 กรกฎาคม 2567 พระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยวัดป่าวังน้ำเย็น จังหวัดมหาสารคามนั่งปรกอธิษฐานจิต วัตถุมงคลณวัดโพธิ์ศรีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์ วาระที่ 3 วันเสาร์ที่ 6 กรกฎาคม 2567 วัตถุมงคลหลายวัด หลายเกจิคณาจารย์ที่เข้าร่วมปลุกเสก พิธีปลุกเสกวาระใหญ่ รวมเกจิดังร่วมที่วัดโพธิ์ศรีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์ เกจิคณาจารย์ร่วมปลุกเสก ประธานฝ่ายสงฆ์จุดเทียนชัย หลวงปู่หนุนวัดพุทธโมกพรารามจังหวัดสกลนคร ประธานฝ่ายสงฆ์ดับเทียนชัย หลวงปู่อุดมทรัพย์วัดเวรุวันธรรมรามจังหวัดศรีสะเกษ หลวงปู่โสภาวัดป่าเครือวันจังหวัดกาฬสินธุ์ พระครูสุชาญเจ้าวาดวัดโพธิ์ศรีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์ หลวงปู่เถิงวัดบ้านอะไรจังหวัดศรีสะเกษ พระอาจารย์เด่นดวงวัดน้อยสามัคคีจังหวัดร้อยเอ็ด หลวงปู่บุญหลายวัดปุดเนียมจังหวัดศรีสะเกษ หลวงพ่อเกษมวัดจิกสูงจังหวัดปราจีนบุรี หลวงปู่สมบูรณ์สำนักปฏิบัติธรรมเขาพลอยจังหวัดฉะเชิงเทรา หลวงปู่แก้ววัดแก่งดินสอจังหวัดปราจีนบุรี พระอาจารย์ธรรมดลวัดหนองปรือจังหวัดนครราชสีมา พระอาจารย์เด่นโชควัดป่าสุมังคโลจังหวัดบึงกาฬ ประธานฝ่ายฆราวาสพลตำรวจตรีอิทธิพล สุวรรณวัฒนะรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 ร่วมบุญเช่าบูชาเป็นรายการที่ 2 รายการลุ้นโชค จัดสร้างจำนวน 100 ลัง หรือว่าจำนวน 10,000 เหรียญ บูชา 1 ลุ้น ลุ้นละ 350 บาท ถ้าเอา 3 ลุ้นคิด 1,000 บาท จัดส่งฟรีแบบเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่ม ไม่ว่าจะอยู่บนเกาะหรือว่า 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือพื้นที่ห่างไกลบนเขาบนดอยก็ไม่มีบวกเพิ่ม ส่วนรอบการจัดส่งสถานะของตอนนี้มีพร้อมส่ง ของมาถึงเรียบร้อยแล้วสั่งวันนี้สามารถจัดส่งได้ทันที เดี๋ยวเรามาดูใบรายการกัน ในใบรายการก็จะเป็นรายการที่ 2 เป็นรายการลุ้นโชค จัดสร้างจำนวน 100 ลัง หรือว่าจำนวน 10,000 เหรียญ การันตีในลังก็จะมีเนื้อเงินอยู่ 2 เหรียญ เนื้อนวะ 6 เหรียญ เป็นการลุ้นเนื้อเงินบริสุทธิ์หน้ากากทองคำ1เหรียญ ลุ้นเนื้อเงินบริสุทธิ์ลงยา เป็นการลุ้นสีลงยา แล้วก็จะมีลุ้นเนื้อนวะโลหะหน้ากากเงิน ฉากโบราณ 2 เหรียญ ลุ้นเนื้อนวะโลหะ พรายเงิน 2 เหรียญ ลุ้นเนื้อนวะโลหะ ฉากโบราณ 2 เหรียญ ลุ้นเนื้อมหาชนวน ลุ้นเนื้อทองแดง ลุ้นเนื้อทองทิพย์ ลุ้นเนื้อชนวน รูปตัวอย่าง ด้านหน้าจะเป็นเหรียญทรงรูปไข่ ด้านบนมีคำว่าศิลาพรมหามงคลเป็นชื่อรุ่น ตรงกลางเป็นรูปพระพุทธชินราช ด้านล่างมีชื่อพระพุทธชินราชบอกไว้ ส่วนด้านหลังตรงกลางก็จะเป็นยันนาคเกี้ยว ล้อมรอบด้วยอักขระยัน ด้านล่างมีชื่อวัดโพธิ์ศรีสะอาดวงเล็บแกเปะ 2567
ถ้าหากใครสนใจติดต่อเบอร์ 0942394924 0942394924 หรือว่า Line ID เป็น Line @pbpb4289 @pbpb4289 ถ้าใครแอดไลน์แอดไม่เป็นให้สแกน QR Code ตัวหน้าจอนี้ พอสแกน QR Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ ลิงก์จะพาไปที่ Line แอดของร้านพระบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทาง Line แอดได้เลยง่ายนิดเดียว ช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม โทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุด และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาไว้ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง รูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปเราจะเห็นก่อนใครๆอย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ